พี่น้องครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในครั้งหนึ่งมีเผ่ามุดอร เดินทางมา ในสภาพที่เสื้อผ้าขาดร่อนขาดริ้ว สีดำมอซอ สีหน้าของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเปลี่ยนหน้าทันที ท่านนบีขึ้นคุตบะห์ กล่าวอายะห์ที่เกี่ยวกับความกับความตักวา แล้วท่านบอกว่าใครที่สามารถจะบริจาคข้าวบาเล่สักกอบมือหนึ่ง อินทผลัมสักกอบมือหนึ่ง ให้กับพี่น้องชาวมุดอร มีพี่น้องของเรานำอินทผลัมไปมอบให้หนึ่งกอบมือสีหน้าของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเปลี่ยนสี สีหน้าของท่านเปล่งรัศมีเหมือนกับทองที่เจอแสงกับพี่น้อง แล้วท่าน ได้กล่าวในหะดีษที่เราเข้าใจกันอยู่ดีนะครับอุปมา บรรดาผู้ศรัทธาในเรื่องในเรื่องความรักความห่วงใยและความเอื้ออาทรซึ่งกันและกัน หากอวัยวะส่วนหนึ่งส่วนใดเจ็บปวด ส่วนอื่นต้องเจ็บปวดด้วย วันนี้ท่านเจ็บปวดไหมครับ สิ่งที่ท่านเห็น ไม่ใช่ละครหลังข่าวที่เราดูกันอยู่ เหล่าแพทย์ ที่เขาสละเวลาของเขา เข้าไปทำหน้าที่ เป็นแพทย์ที่ดี ในการที่จะรักษาพี่น้องมุสลิม อุลามะหลายท่าน เดินทางเข้าไป เพื่อที่จะบอกว่า หลักของสงครามมีข้อจำกัดอะไรบ้าง พี่น้องผู้ศรัทธา ที่ร่ำรวย บริจาคเงินช่วยเหลือพี่น้องของเรา พี่น้องที่ไม่มีความสามารถ ขอดุอา ให้กับพี่น้องของเรา สื่อมวลชน หลายคน ที่ไปเก็บภาพและเสียชีวิตอยู่ในซีเรียเขา ไปทำหน้าที่ เหมือนกันเช่นเดียวกัน วันนี้ พี่น้องครับ ผมไม่ขออะไรอีกแล้ว ในค่ำคืนนี้ ส่งสัญญาณ ให้พี่น้องทั่วประเทศ ได้เห็น พี่น้องทั่วโลก ได้เห็น มุสลิมในประเทศไทย ที่มีลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ มุฮัมมัดุรอซูลุลลอฮ์ พี่น้องครับ ขอให้ทุกท่านยืนได้ไหมครับ พี่น้องที่ได้ยินเสียงผม ตรงนี้ ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องไทยพุทธ ถ้าท่านท่านได้เห็นภาพเหล่านี้แล้ว ท่านจะรู้ว่าทำไมเราถึงห่วงใยพี่น้องครับ พี่น้องครับสุดท้ายเลย ส่งภาพนี้ ให้ทั่วโลกได้เห็น ว่าพี่น้องในประเทศไทย เราแสดงความรักต่อกัน พี่น้องครับคนที่ยืนอยู่ข้างๆท่านท่านไม่รู้จัก แสดงให้เห็นหน่อยครับ เพราะเราคือเรือนร่างเดียวกัน กอดกันได้ไหมครับ กอดกันได้ไหมครับ ส่งภาพเหล่านี้ ให้พี่น้องทั่วโลกได้เห็น พี่น้องในประเทศไทยส่งความรัก ความห่วงใย ต่อพี่น้อง ทุกที่ ที่กำลังถูกกดขี่อยู่ในขณะนี้ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงบันทึกความดีของท่านในค่ำคืนนี้ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะนิดายะห์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์